ทีมนิวคาสเซิลตอนนี้นั้นเก็บตัวอยู่ที่ออสเตรียเตรียมเตะปรีซีซั่นกับสโมสรในเยอรมันและของออสเตรียบางทีม นักเตะทุกคนพร้อมความฟิตสมบูรณ์ไม่มีปัญหาอะไร โดยเอ็ดดี้ฮาวคุมทีมฝึกซ้อมตามแผนปกติเกมอุ่นเครื่องจะเตะกันช่วง 15-20 กรกฎาคมนี้ หลังจากนั้นจะกลับไปเตรียมความพร้อมที่อังกฤษก่อนสิ้นเดือนเพื่อลุยพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลใหม่นี้ ในส่วนข่าวของอเล็กซานเดอร์ อีซัคที่มีข่าวว่านิวคาสเซิลยื่นซื้อตัวเป็นจำนวนเงินถึง 50 ล้านปอนด์ซึ่งถือว่าสูงมากๆเลยทีเดียว โดยสื่ออังกฤษคาดว่านิวคาสเซิลต้องการกองหน้าก่อนเปิดฤดูกาลหน้านี้เป็นอย่างมาก และอาจจะได้มาสักหนึ่งดีลแน่ก่อนเปิดฤดูกาล อีซัคกองหน้าทีมชาติสวีเดนวัย 22 ปีของทีมเรอัลโซเซียดาดในลาลีกาสเปน ลงเล่นในลาลีกา 32 นัดยิงได้ 6 ประตูทำ 2 แอสซิสต์ ขณะที่ในการเล่นยูโรปาลีกลงเล่น 6 นัดยิงได้ 3 ประตู ผลงานถือว่าไม่ธรรมดาเลย ทางนิวคาสเซิลได้จับตาดูฟอร์มของอีซัคมาได้สักพักแล้วและสนใจแต่ด้วยค่าตัวที่สูงขนาดนั้นทำให้ดีลนี้ต้องปรึกษากันอย่างรอบคอบมากๆที่ว่าจะคุ้มค่าตัวหรือเปล่า จะปรับตัวเล่นในพรีเมียร์ลีกได้แค่ไหนและจะเข้าระบบทีมนิวคาสเซิลได้ไหม ในส่วนของเอ็ดดี้ฮาวยังไม่พูดถึงดีลนี้เท่าไหร่ จะเห็นได้ว่าเอ็ดดี้ฮาวจะไม่ค่อยเร่งที่หากองหน้าใหม่มากนัก ฮาวนั้นมาทุ่มเทปรับทีมในตอนนี้มากกว่าเพราะถ้าหากทีมลงตัวเข้าระบบดีเชื่อว่านิวคาสเซิลจะลุ้นพื้นที่ยุโรปได้แน่